เอาแกะเลย
เอาอันน็อตที่ไหนหมดอ่ะ
น็อตใส่ถาด จับด้วยจับด้วย
อ๋อใส่ไว้ที่เป็นตอนแรกเลยนะ
ใช่ แก้หลายจุดกันนั่น ระวังมือนะ แกะ เอาคีมหุบตัวใหญ่ตู้พี่
กี่มุก
ตู้พี่ก็ได้ หุบตัวใหญ่มีบอก ได้แล้วได้แล้ว
ตัวนี้ด้วย
ตอนนั้นเดี๋ยวก่อน มันจะต้อง ไอ้ดึงดึงมา ดึงมาไหม อ่าโอเค ดึงออกมาจำนะ อ่าดึงมาเฟืองดีไหม ดูเฟืองดู ดีไหม
โอ้ไม่ทำอะไรเลยหัวหน้า จะทำคลิปยัง
ย้ายมาเปิดฝาน็อตรอบ มันจะมีรูตรงนี้ที่มันจะต้องตันนะ นี่ตัวหนึ่งตันหนึ่งนี่ตรง ถ้าใส่ใส่ไม่ตรงก็หารูไม่ได้
อ๋อเนี่ย
ตอกเฉียงๆได้เนาะ ตอกเฉียง มันดูดกาว ออกแล้วออกแล้วเสียงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว ถ้ากลัวมันร่วงเอาน็อตใส่ไว้หลวมๆยาวๆอ่ะ มันไม่ได้ดิ ค้อนค้อนค้อนไม่ถึงแรง
เอาไว้ต่อไป
ก็ ยกตัวนี้ออกมาระวังทับมือดันตัวนี้ไว้คนนึง ดันคนนึงเองสองมือจับตรงนี้เลย จับสอดตรงนี้ครับจับจับคู่ยกมา
สองลัง
อยู่ไหนอะครีมไม่ใช่
อยู่นั่นแหละครีม นี่ปินล็อกออกสี่ตัว มันจะมีแหวนรองอยู่นะ
ไม่คิมทาง
ต้องครีมทางมั้ง
คิมทาง
อันนั้นมันครีมหุบ
อันเนี้ย โอ้ยกินไม่ไหวงั้น ยอดคนดูเยอะแล้วอ่ะ
หลวมอยู่
ดูเท่าไหร่อ่ะถึงล้านยัง
เอาแล้วงัดออก
ฮะ
เอา
เป็นล้านแล้วเนี่ยเป็นล้านคนแล้วเนี่ยห้าแสนห้าแสน
อะไรไอ้นั้นไอ้นั้นคืออะไร
ที่ที่พี่เอามา
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
ห้าแสนพังไปแล้ว
ตัวดูดพังแล้ว
สร้างใหม่
งัดเอาโอเคโอเค
มี
แล้วมันก็ออกมาแรงกูก็หลบเลย เฟืองล่วงปูจ้องเนี่ย
อ่าโอเคเอาตัวตัวดูดดูดออก ตัวดูดประกบใส่
ตัวดูดเอ้ยไอ้ไม้ไปรับตัวดูดมาอาจารย์จับตัวดูดอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ส่งส่งตัวนี้ออกก่อนนะ ส่งส่งส่งทางด้านนี้เอาพลาสติกสีเหลือง อยู่ตรงไหนวะกูเห็นอยู่แล้วด้ามค้อนพี่ก็ได้เอามาส่งหน่อย แทงตัวนี้ไป ต่อตั้งแต่ตัวนี้ไปเหล็กเดี๋ยวมันบิน พลาสติกสีเหลืองอ่ะแข็งแข็งอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เห็นอยู่ผมเห็นอยู่ไม้ก็ได้ไม้ก็ได้
เนี่ย อยู่บนรถตะทอมตะทอมมาไปหมด
ตอกส่งออก
เฮ้ยผมเก็บไว้ข้างหลังนู่น
ไหนเก็บเก็บไปเฉย
ไม่กลับมาเลยอะ น้ำฝนไม่มีอะไรเลย
เมื่อกี้ปั่นออกปั่นเข้าเยอะ
ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็ยกลงยิงแม่แรง
เอาแล้วพี่อามไปอะ
มันหนัก แต่อีตอนอัดเข้าเอาใช้แม่แรงดีกว่าเพราะตัวนี้มันยาก
ยกเองรู้ป่ะ
วางเกลียวกินนิ้วเนี่ย
ทำทีกูไม่หานะห้าแสนมึงทำมาสามปีสี่ปีอยู่เนี่ย
ทำฟรีอะมึง
กูดูเดียวนะ
ไม่ดีแล้วเขาไม่ไล่ออกติดหนี้โรงงานอยู่อ่ะ
ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ออก
เนี่ยที่ยืนยืนอยู่ที่เป็นหนี้โรงงานทั้งนั้นแหละเขาไม่ไล่ออก ทำไมเป็นหนี้เดี๋ยวเขาไล่ออกนะ
สอง
อ๋อพอ
อ๋อเอาเข็มเอาเข็ม
เอากินตัวใหญ่มาหก
เอาเข็มหกมา
กินตัวใหญ่เอาตัวเค็มตัวใหญ่ไหม
ในตู้ในตู้
ของมือดิ
เอาที่คอแข็งอ่ะ
กอกอแข็งเลย
ถ่ายให้มันถ่ายถ่าย
มือน้อยที่ไหนให้
เอ้ยถ่ายรูป
ลื่นเนาะ
บรรยากาศเป็นบรรยากาศ
ถ่ายปุ๊บมันมันมันดำอ่ะ
ใครต้องทำงาน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวให้ถ่ายใส่แสงเห็นหัวร้านถ้าหัวร้านไปสะท้อนแสงปุ๊บมันจะเห็นดีไง
มีแต่นั่นบังเออ
นี่นี่ดูดูพี่เขาจะถ่ายไปดู
ถ่ายเป็นชั่วโมงแล้วนะใครจะดูนะ
เจ้าของช่อง ต่อต่อต่อ นี่ข้อแข็ง
ระวังระวัง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ถ่ายนี่ครับดูหน้าคนทำหัวจะล้านหน่อย
โอ้ จะร้านตรงไหน
อาจารย์อาจารย์นี่เขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ ทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ยตอนนี้
อาจารย์อาจารย์นี่เรียกว่าอะไรอาจารย์ บอกหน่อย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ดูท่านะโซท่านะครับโอ้โห
โอ้โหเอาเอา
โอ้สุดยอด
เราคว้างใส่หน้าอีกอ่ะ
อ๋อถอด ถอดแหวนนะครับถอดกิฟถอดกิฟ
ไปไหนมาเปียกน้ำมันหมด
โอ้โหเป็นไทยเลย
ขายขาย
เอา
อะไร อะไร ทำคอนเทนต์ไง
เอาหมดเลย
ยาวเลย
อีก อีกอีก
ยิงออกเลย
โอ้โหจะบล็อกก็หนักแล้ว รุ่นนี้ไม่ดีว่าหนักจัด
อ๋อ
ดูแล้ว
พอพอพอหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดทั้งหมดแล้วพอยัง
ไม่ร่วงออกแล้วล่ะ มันจะรอดรอดแต่หน้าเอ้ยนับสปริงดูดูสปริงถ่ายดูสปริงนี่เลย
อ่ะ
ดูสปริงมาเรียงไงเอาเยอะ
สปริงนะครับสปริง
กี่ตัว
นี่คือสปริงนะครับเอาจกออกมาตรงไหนวะได้ออกตรงนี้
กี่ตัว
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนับกันเอาเองนะครับผมขี้เกียจนับ
เอาเอาหาขวดมาใส่ เอาขวดน้อยๆมาใส่
อ่ะถือถือ
สองร้อยห้าสิบ
โบ๊ทไปเอาขวดน้ำขวดไหน
สองร้อยห้าสิบตัว
ใส่เล็กด้วย
อะโบ๊ท
ค้อนค้อนไปไหนลูกใหญ่ไหม แรงแรงแรง เน้นเน้นอ่ะ
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่ทันไรบอกกินหลังเลยนะ และอันดีๆไม่มีนะ จับยาก ด้ามค้อนผมไปไหน เฮ้ยดูดูดูแผ่นคลัตช์มาเรียงยังไงให้น้องมันดูคนใหม่ๆจะได้รู้ ไอ้เหล็กอยู่นอกอยู่ไหนบอกมันด้วย
เห็นไหมเนี่ย
อันไหนมีเจ็ดอันอันไหนมีหกอันดูดิ
เจอนะ เอ๊ะแผ่นคาร์ด แผ่นเหล็ก
เปลี่ยนเปลี่ยนรอบนี้ไหมรอบเนี้ย
แผ่นเหล็กสลับกันอย่างละอันไปจบ
อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งจบแล้วนะครับ ไปห้าม
โอ้
แค่ออกอีกเรื่อง
แกะโอลิงออก
โอลิงขาด
จ่าย
ไหนโอลิงตัวไหนขาดรอบนอกเหรอ
นี่ตัวในนี่เนี่ยตัวที่รั่ว
นี่ เหตุผลที่น้ำมันรั่วใช่ไหม
ได้นะครับนี่
เออย้ายย้ายไปภาพดิ
ขาดนะครับเสร็จ ตัว backup นะครับขาดไปหนึ่งตัว
โอลิง O-ring backup เนาะ ขาด
ตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนจำนะ backup มันต้องกันตัวนอกแล้ว O-ring อยู่ในทั้งสองตัวใช่ป่ะ
คุณนี่ใครนะ
คนละชั้น
ลบ ลบแค่หูดิ
ต่อไปเป็นขั้นตอนล้างทำความสะอาด เอาเอาลอกมาเกาะห้อยก็ได้ แล้วก็เอาโซล่าเป่า เวลานั้นมันจะได้หันไปหันมาได้